อ๋อทุกคนถ้าผู้ใดจำได้นะ อันนี้แม่จันลาตั้งแต่เราไปถ่ายมา3 ปีแล้วไม่ดอก
ค่ะ
3 ปีแล้วอันนั้นอีคิวจักปีแล้วหานะฮะ
สี่อันนี้บอ10
15 16 ปี
16 ปีนี้
เจ้าได้สะ
56 ปี
56 แล้ว
57 9แล้ว เดี๋ยวพฤศจิกาก็57แล้วค่ะ
บ่
เต็มเปี้ย
เออ
ในปี3ค่ะ เอ้ยตายค่ะก็ไปแจ้ง
จันลานาเมืองรัก ตลอดชีวิตอย่างนี้อ๋อ6 8 4 ปี
สิเบิดอายุเลย
อ๋อวัดเพิ่นกับเบิ่ง มันงอ
งอ
เท่าเด้อ56ในบัตร56
แมน
แต่แม่เพิ่นบอกว่าอันนี้มันเป็นวันเกิด
มันเกิดของเอื้อย
มันเกิดเอ้ย
พ่อบ่ไปเอาจักเทื่อ
วันเกิดเอ้ย
พ่อมีแต่ป่วยก็ป่วยนะเราบ่ได้เข้าใจ
ครับ ก็เลย ขี่จักรยานแต่ก่อนไปแจ้งอยู่กันเลย
ขี่จักรยาน
อากาศหรือ
คนงาม
คนงาม
แจ้งน้ำกำนันเลย
อ๋อแจ้งแล้วเพิ่นก็ไปเอ็ดใบเกิดให้คือบอก
เพิ่นก็เฮ็ดให้
คนสมัยก่อนนี่คือแบบ บ่แม่นว่าเกิดมาแล้วได้ใบเกิดเลยต้องรอดตายก่อน
แมน
จักปีเจ้าจังได้ไปได้อันนี้ครับบัตรนี่
อันได้อาบัตนี่บอก อันไปถ่ายรูปเพิ่นบอกถ่ายบัตรบ่17 ปีถึงได้ถ่ายได้
17 ปีจังได้ถ่ายบัตรครั้งแรกใบเกิดได้แต่ได้จักปี
แมน ใบเกิดก็เข้าโรงเรียนกับ7 ปีค่ะ
7 ปีจังได้ใบเกิด ก็เลยมันก็เลยแบบ
ก็เลยเฮ็ดได้ง่าย
จำ วันเกิดนี่ก็เป็นวันเกิดเอ้ยเจ้าเหรอ
แม่น
เอ้ยผมมีวันเกิดน้องผมบอกมีวันเกิด13 พฤศจิกา
แม่น พ่อบอกไปต่ออันนี้ออกมาก็บ่ได้ไป
ปัดนี้เจ้าเกิดเดือนแล้วแท้ถ้าเจ้าเพิ่นว่า
แต่เดือนนี้ถูกอยู่
อ๋อ
เดือนเดียวกันกับเอ้ยอยู่เพิ่นสลับแต่อันนั้น
วันที่เด้อสะ วันที่กับวันที่เอ้ยวันที่เจ้า
วันที่ อันที่มันคือเนี่ยมันสิเป็นเดือนกระถือวันที่กระถือ
ฮะ
แต่เวลาเกิดพศ
เนาะเพิ่นคือบ่ลบเอาซะ
จักน้ำพ่อกับนั้นเราเฮ็ดไปอีแม่เราเว้าอย่างที่เพิ่นคือบ่เฮ็ดง่ายๆไปโลดนะ
อันนี้คือเพื่อนเว้านะครับกับบ่รู้คือกัน
ก็บ่รู้ยังน้อยอยู่
ว่า แม่นจังไดเนาะแต่เพื่อนเว้าเพิ่นฟังแบบนี้เนาะ
เพิ่นเว้าเพิ่นฟังแบบนี้
เออ